เปิด fitting ละครใหม่ช่องเจ็ดจับพระนางคู่นี้เจอกันสร้างเคมีใหม่ ช่อง เจ็ด เอช ดี เปิดโผละครใหม่เอาใจแฟนๆอีกแล้ว ล่าสุดถึงคิวละครโรแมนติกแอคชั่นแผนลวงบ่วงมารยา ค่ายมีเดียสตูดิโอจับคู่เคมีใหม่ธันวา สุริยจักรประกบคู่นางเอกดาวรุ่ง พิ้งค์พลอย-ปภาวดี ชาญสมอน ซึ่งพิ้งค์พลอยเล่าถึงความรู้สึกที่ได้ร่วมงานกับธันวาว่าดีใจมากค่ะที่ได้แสดงเรื่องนี้ได้อ่านบทอ่านคาแรคเตอร์แล้วเป็นเรื่องราวน่าสนุกอย่างตัวละครที่พิ้งค์พลอยแสดงคาแรคเตอร์จะเป็นดาราสาวโกโก้ตลกมันๆอารมณ์ว่าฉันสวยนะกับพี่ธันวาร่วมงานกันครั้งแรกไม่เคยร่วมงานกันมาก่อนเลยตอนเจอกันก็มีทักทายพี่เขาเรายังไม่กล้าคุยอะไรกับพี่เขามากซึ่งเรื่องนี้มีการให้นักแสดงไปเวิร์กช็อปร่วมกันก่อนด้วยค่ะก็เป็นอะไรที่ดีค่ะให้นักแสดงไปเจอกันทำความคุ้นเคยกันทำความเข้าใจคาแรคเตอร์ตัวละครก่อนเป็นอะไรที่ละลายพฤติกรรมได้ระดับหนึ่งแต่ถ้าถามว่าตื่นเต้นไหมก็ตื่นเต้นค่ะเพราะทุกครั้งที่มีละครใหม่เราก็จะได้เจอกับพี่ๆนักแสดงคนใหม่ทีมงานใหม่ๆซึ่งกับค่ายมีเดียสตูดิโอก็เป็นครั้งแรกที่หนูได้ร่วมงานด้วยรวมถึงพี่เพชรพุทธิพงษ์พรหมสาขาณสกลนครผู้กำกับด้วยพอมีการเปิดโผละครก็มีแฟนๆให้การตอบรับพอสมควรหลายคนเห็นแล้วก็บอกอยากดูเพราะได้เล่นคู่กับพี่ธันวาก็เหมือนเป็นคู่เคมีใหม่ที่แฟนๆรอด้วยก็อยากให้ทุกคนรอติดตามค่ะบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนุกตลกรับรองว่าทุกคนจะได้สนุกสนานเฮฮาแน่นอนค่ะฝากทุกคนติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเรานักแสดงและทีมงานด้วยนะคะ